อีกาดำเป็นคำถามลึกเกินไปเป็นคำถาม ยกตัวอย่างเช่นอ้าวแล้วเมียไม่ให้คุณเย็ดนะแล้วคุณทำยังไงหนุ่มสวนยางก็เลยบอกว่า ผมก็ไปเข้าห้องน้ำชักว่าว เนี่ยไม่สมควรถามเขาเลยครับ
เดี๋ยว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  บูมใจเย็นๆคุณเมรีไม่ได้ถามว่าเมียไม่ให้คุณเย็ดแล้วคุณทำอย่างไร อันนั้นเป็น ศัพท์แสงเฉพาะตัวของบูมน้อยเองนะคะ ที่ใช้ความหยาบคายประจำตัวพูดออกมาได้ เมรีเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เขาถามอะไรที่บอกทำนองว่าเวลาที่มีความต้องการและเมียไม่สนองตอบให้เนี่ยคุณทำอย่างไร เขาคำถามนี้เพื่ออะไรรู้ แต่บูมน้อยมาแปลความแบบ ความคุ้นชินของบูมน้อย เมียไม่ให้คุณเย็ดเมรีก็ไม่ได้พูดคำนั้นนะคะแต่บูมน้อยเป็นคนพูด และอนามัยก็ไม่ได้บอกว่าไปชักว่าว แต่เรารู้กันว่าการไปเข้าห้องน้ำก็หมายถึงการไปช่วยตัวเองซึ่งศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าชักว่าวอนามัยบอกแต่ว่าฉันไม่ได้นอกใจเมีย เงียนเมื่อไหร่ฉันก็ไปชักว่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยการชักว่าวมันคงไม่ผิดกฎหมายเมียคงไม่ฟ้องหย่าผัวเพราะว่าผัวฉันชักว่าว